เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในห้องสตูของบริษัทอีกแล้ว มื้อนี้หมอลำย้อนยุค แต่ก็ยังทันสมัยอยู่ <laughs> หมอลำกลอนย้อนยุคแต่หน้าทันสมัย เป็นไผไปบ่ได้ นี่ก็คือสาวผู้ไทย ลืมภาษาผู้ไทยหรอกู
มีทันได้ลืม มีทันได้ลืม
นั่นนั่นนั่น
เจ็บหัวโค้ย เจ็บหัวโค้ย สวัสดีค่ะ
<laughs>
มีทันได้ลืมเนาะ ภาษาผู้ไทยนะ
โอ้ย ลำแบบผู้ไทยบ่มื้อนี้
ลำ ลำค่ะ
ลำกลอนผู้ไทย
ไปทางเลิกก็ลำแต่ผู้ไทย อันผู้ลางคนก็สิฟังมีค่อยฮู้เรื่องไปเลย
เออ บ่ฮู้เรื่องก็ซ่างกะเจ้า มันภาษานี่มันม่วน
มันม่วนแม่นบ่
สาวมัทรี ศรีภูไท ศิลปินจากหลายค่ายไหม
มัทรีน้อยร้อยอาจารย์ค่ะ ฉายานะคะ มัทรีน้อยร้อยอาจารย์
มื้อนี้สิมาลำคู่กับหมอลำทางไหน
ค่ะ
ฮะ หมอลำมาแต่อุบล
หมอลำเดวิด เดวิด ตุนถีนนท์
บู
ตุนหีนนท์
ให้พี่น้องติดตามทาง 123
123 ตัวจุด
<laughs>
ชื่อง่ายๆ ค่ะ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าแต่งหน้าแต่ตี 5 พุ้น
แต่งหน้าแต่ตี 5
แต่งแล้วแต่งอีก
จนว่าลอกแล้ว
นี่ครับ ตรงเข้าไปนี่แหละ เปิดตรงไปเลยนะครับ เนี่ย
หาวคักว่าสิได้มาอัดหมอลำ ก่อนลำก็บ่ซ้อม ก่อนลำก็บ่ซ้อม แต่ว่าหาวคักว่า
มาสั่งจื่อก่อนได้แท้สิเนี่ย หมอลำโควิด
หมอลำโควิด ยุคโควิดเด้อมื้อนี้
หมอลำจื่อก่อนบ่ได้
หมอลำจื่อก่อนบ่ได้ ยุคโควิด
มาแล้ว คิดว่า
โอ้ เห็นกันมาหันสวัสดีกันแล้ว
บ่ ก็คิด
บอกเขาแล้วว่าสิให้อยู่ไปสายัณห์เขาถ่า
เออ มันสิอยากเจ็บ
เฮ็ดจังได๋ คันแม่นมาบ่ทันว่าหั่น เมือปะกันเด้แม่นบ่
ข้อยเล่นถ่าอยู่นี่แต่โดนแล้ว ข้อยถ่ายเลย
คือบ่โทรเอิ้น
โทรแล้วเพิ่นว่าโทรแล้ว ว่าจั่งซี้แหม ย่านว่าลำลีลำไรนี่ล่ะ
อ้าย ลำไรจังใด คันโทรกระตุ้นมันก็สิด่วนกว่านี้อยู่ตัว
สาวผู้ไทยจากเมืองกาฬสินธุ์โดยกำเนิด แม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
เออ
อยู่บ้านกกตาล ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ค่ะ
บ้านกกตาล
จ้ะ
บู
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ้ม ป่ากุมบอนคือแก่แก่งหาง
โดย
ป่านางบอนคือขาง ป่าลันจักกะจันหองคือฟ้าลงบนนี่ล่ะ
โอ้ยก็เจ้าจัดฉากท่านมาเนาะสิทายจักก่อนนี่ ให้ลำในดอกรถไปจักก่อน
ลำเยอะ
จักเครื่องก่อนนี่ไป
เอาลำอิหยัง
ลำผู้ไทยนี่แหละ
ลำบ่ได้บ่
อุ้ยมี <laughs> พร้อมเนาะ
<laughs> เอามันเป็นธรรมเนียมเนาะ เดี๋ยวเด้อแต่งตาหน่อยนึง
ลำไปแล้วตาขีดเขขึ้นคือหนังจีนนี่
เอามันเป็นเอกลักษณ์เนาะ อิหยังก็ชื่อคณะเฮาชื่อว่าจั่งใดก็ฮะ อันอิหยังก็ คิดยากบันเทิงศิลป์
เออขึ้นอย่างบันเทิงศิลป์หัวหน้าค่ายตายแล้ว
หัวหน้าค่ายตายแล้ว
<laughs>
<laughs>
มื้อนี้
ยังบ่ทันตายแต่หมอลำนี่ล่ะ
ลำแคนแท้ๆบ่มื้อนี้
ลำแคนแท้ๆ
นี่พิธีกรสาวเฮา
โอ้ ยน้อ ท่านผู้ฟังเอ้ย
นั่นเอ้ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
แม่นเอ้ยย่าใส่บ่นี่หมอลำแบบนี้
บ่
อ๋อคันเอ้ยย่าเด้
ทำทาซื่อแก้เขินซื่อ
คันเอ้ยย่าคือหมอลำหยัง
หมอลำมันตั้งหลายตัว
บ่ ห่วย
บัดนี้สาวผู้ไทยสิสอนน้องยิ่งสายน้อยใหญ่ให้เจ้าจำดอกจื้อไว้ ฟังเอ่ยสิกล่าวสอนน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยน้อง
ทั้งแต่งหน้าทั้งลำครับ หน่อยหนึง สอเขียนคิ้วจกตาบัด
โอ้น้อยอย่ายกตนคมทาน โอ้อวดคุยโว อย่ายโสโอหัง ให้ระวังคำเว้า ให้เข้าลบดอกผู้เฒ่าเข้าสังคมก้มหัวต่ำให้หูจักอ่อนน้อมแต่โตเจ้าอย่าอ่อนแอเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย
ลันนาลันนา
เอาซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิเพลงให้เพิ่นไปเบิ่งใน YouTube
เออไปเบิ่งใน YouTube เอา
เอา
เพลงใหม่เฮ็ดแล้วไป
เพลงใหม่แล้วแล้ว
บ่เฒ่าจังไรเนี่ยนะ
<laughs> เพลงจังไรบ่ทันได้อัดอยู่จกให้เอี้ยแน่
บ่ <laughs> จกให้เอี้ยเนี่ย
จกให้เอี้ยแน่
เออ
เดี๋ยวนี้ ผู้เฒ่ามีราคาไปทางใดก็เห็นบ่เขาเจ้าข่มขืนแต่ผู้เฒ่า
เนาะ
ผู้เฒ่างามเด้คุมื้อนี้เนาะ
จ้าฉันก็เจ้า
เตะเขาโกเจ้าของแคมป์โลดเด้
โอ้ย
เอา
ได้ย้ายต่อได้ย้ายต่อ
<laughs>
<laughs> มึงอย่าเฮ็ดเล่นเด้อติ
เอาเห็นบ่อยู่อัน อยู่ไสอันข้าวมื้อนั้นนั่นแหม
เออ
ที่ว่าลกหญ้าเขานั่นแหม
มึงปากมัน
เออ
ลกหญ้าเขาจะไปเฮ็ดกับไผอีกเด้อลูกนั่นแหมให้มาเฮ็ดแม่ผู้เดียว
อย่าลดว่าโอ้ยอย่าเป็นย้ายต่อ
<laughs> เขาไปข่มขืนอยู่หม่องลกหญ้า
ข่มขืนอยู่หม่องลกหญ้าอยู่ทุ่งนา จำไว้เด้อ
สอนพร้อมบัดนี้
แม่น อย่าไปเฮ็ดกับผู้อื่นเด้อ บัดนี้ให้มาเฮ็ดกับแม่ผู้เดียว
<laughs>
โอ้ยเนาะ ซั่นดอก
อย่าไปหาเฮ็ดบาปนำผู้อื่นเด้อ เฒ่าติ
เออ
มันสิบาป
ให้มาเฮ็ดกับแม่นี่ผู้เดียว
มา คันคิดอยากยามใดก็มาหาแม่นี่ได้ <laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ สายัณห์บอก
เอาล่ะยายสิว่าเนาะ
คักเนาะ หมู่ผีบ่อยาก
เดี๋ยวก่อน ให้แม่วางคำหมากก่อน
เอา สนิทว่าจับขอนไม้มาว่าสิฟาดหัว
นี่ครับ มัทรี ศรีภูไท ตอนนี้ไปเป็นคนเมืองร้อยเอ็ดแล้ว
คนเมืองร้อยเอ็ดแล้ว
ถือยาหักเดียวอยู่พุ่นมาบ้านบ่ได้แล้ว
ไปหลกหญ้าอยู่ทางร้อยเอ็ดแล้ว
ไปหลกหญ้าทางร้อยเอ็ดแล้ว ถืกของร้อยเอ็ด
บู
ยาดีจำได้
เขาบ่ให้ลำโดนจักเทื่อเด้
เออ
ไปบ้านใดก็ให้ลำคำมูลค่าเดียวเลย ไปได้ลำโดนนี่
คือผมนี่นะ ไปกับมัทรีได้ร้องเพลงเทื่อละสุดท้ายหมู่พุ้น เทื่อละเพลง ตั้งหน้าไปแต่ดึก
ๆ ไปตั้งหัวเนาะ
เอ้ย ไปแต่ก่อนหมู่
ไปทางใดญาติหมู่บ่ได้จักเทื่อ
หมอลำนิสัยดีครับ
เออ ก็
นี่เด้หาเห็ด
นิสัยดีโพด
บ่สำรวจบ่ได้รับความ
บ่
เออ
ผู้ใดว่าหยังก็ซ่าง เสื้อยิ้มอย่างเดียวนะ
ยิ้ม ให้โอกาสหมู่ก่อนเนาะ
อันเพิ่นได้ขึ้นนี่ กับตัวน้อยเนาะ กับตัวน้อยเนาะ มันก็คือสร้างเล่นดีจัง
เออ
ตัวน้อยนี่แหม
ก็บ่น่าได้ เพราะว่าสิญาติหมู่รับก่อน
เห็นแล้วติเพลงเพิ่น
ไปในเลย
บ่ทันได้เบิ่งอยู่ ชื่อว่าจั่งใด
โควิดเซา จั่งเด้ากันเนาะ
โอ้
เฮงๆ วันรุ่ง
เฮงๆ วันรุ่งว่าติ